สามเมตรครับ
สามเมตร
เร็ว
ติดเล่นไงเราติดเล่นไง ไอ้
กูว่าแล้ว
ยา
กูว่าแล้ว
ยา
โอ้ย ชุบประค
โอ้ timing กูหันหน้าไม่พีไป
ำ rotating มั้ง ไม่จ๊ะ
โอ้ โอ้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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เตะทุบ
โอ้ย
เอาไอ้เหี้ยมีหลัง
แค่นี้ออนฮิวได้
ไอ้เอ้าพอกูหันไปไม่โผล่อะ
ห้าสอง นีออน อ๋อทำอะไรอ่ะ อ๋อ
โอ้ย ทางออกอยู่ไหน
อะไรกันวะ
ที่หลังชวนเล่น
โอ้ย
ทำอะไรอ่ะ
อยู่ตรงนี้ได้กัน
อุ้ยอุ้ยสกัดชะลอแล้วเหรอ อุ้ย rotating ดีกว่านี่
ตรงนี้ตัวหนึ่งไอ้คุยจริงด้วย